สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางจ้ะ พี่น้องเบิงตะเวนสวยสวยตะเวนงามขนาดตะเวนที่ตกดิน วันนี้อยู่พัทยาจ้ามาบ้านเจ้าของเนาะ มาบ้านเจ้าของก็เลยมาถ่ายในพ่อน้องในเบิงเนาะพี่น้องเบิงตะเวนตกดินงามงามงาม เห็นละสะออนทะเลทั้งผุนเกาะล้านจ้ะ เกาะล้านจ้ะ งามขนาดเลย เห็นละก็ จักสิบางในมันงามเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเบิง ตะเวนตกดินงามงามพี่น้อง เห็นนะ เหมือนจักหน่อย เห็นละเห็นแต่ก็เสาเนาะกันบอกว่าคนเฮากันมีเรื่องหยังกะอย่านั่งมองทะเล <coughs> กันนั่งมองทะเลแล้วก็กันเฮานั่งมองทะเลนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ย่างไปน้ำกันมานี่ พาพี่น้องย่างเล่นชายหาดจอมเทียนเนาะ พาพี่น้องย่างเล่นชายหาดจอมเทียนไปน้ำกัน ชายหาดจอมเทียนงามงามช่วงนี้นะ ลมลื่นนะอากาศเย็นเย็น ก็ยังประมาณ6 โมงแลงเลยจ้ะ นี่แหละพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เห็นคนเล่นน้ำเนาะ ชายหาดก็งามพี่น้องได้เบิ่งชายหาดจักหน่อย น้องเบิ่ง น้ำทะเล ก็ยังชายหาดจอมเทียนเนาะ ทุกคนก็มาเที่ยวกันหลายหลาย ส่วนมากจะเป็นพวกอัน ฝรั่งบ่ค่อยหลายแต่มันคนจีนเนาะพี่น้องเนาะ คนจีนก็มาเที่ยวกัน คนใดก็สร้างต่อก็อันมาบ้านเฮาเนาะมาใส่ใจอยู่บ้านเฮา บ่ได้ คนประเทศนั้นก็สร้าง พวกเขาได้เงินนำเขา เพราะในประเทศเขาได้เงินนำเขา เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีโดนล่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาเบิ่ง ย่างกันจ้ะพี่น้อง ไปพี่น้องย่างไปนำกันเขาจะพาพี่น้องย่างเบิ่ง สวยเนาะ ดู ตะวันตกดิน
มันออกเต็มดวง
อาทิตย์เต็มดวง ชายหาด ชายหาดสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นได้คิดฮอดบ้านผู้ใดอยู่เมืองนอกก็คิดฮอดบ้านเด้อ คิดฮอดเมืองไทย เห็นบ่ คิดฮอดทะเลบ้านเฮา
Now look, it's nearly gone.
เย่เดี๋ยวก่อนหนาว แต่เป็นตกเด่นพี่น้องตะพุ่นเกาะลานเนาะ พุ่นเกาะลาน น้องได้เบิ่ง โอ้ยเหลือหน่อยๆนึง ครึ่งเสี้ยว ทะเล คนมาเล่นน้ำทะเลก็มีได้พี่น้องค่ำๆแล้ว ทะเลบ้านเฮาเล่นได้พี่น้องกับทะเล เมืองนอกเล่นไม่ได้มันหนาว ทะเลอังกฤษเล่นไม่ได้มันทะเลสกอตแลนด์น่ะมันหนาวเล่นบ่ได้ ถึงสิมีแดดปานใดก็หนาวคือเก่าทะเลเมืองนอก ไป ย่างนำกันพี่น้อง ให้เบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะจักหน่อยนึงเพราะว่า เราบ่ค่อยเห็นเนาะ มันเงียบมาหลายปีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ร้านน้ำมันนี่ พี่น้องดูต้นตาล ต้นตาลมันมีหน่วยได้เขาตัดหน่วยออกมาแล้วเพราะการตกใส่หัวคนนั่ง ฝรั่งคนนั้นก็ถ่ายวิดีโอคือกัน <laughs> เขาก็ถ่ายวิดีโอเหมือนกันกับเรา ให้พี่น้องย่างไปย่างไปนำกันพายาง น้องเคยกับอัน พ่อใหญ่ยางน้ำก้น ไปพากันไปนั่งดื่ม อันกาแฟมาก็เลย ย่างกลับไปหม่องทางโรงแรม ว่าจะไปกินข้าวเนาะ จะไปกินข้าวอีกทีนึง สวยงามพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นธรรมชาติ ของจอมเทียนเนาะ นี่ พี่น้องเห็นนำกัน ทะเลงามนะมันนี่ทะเลอันคืนบ่แห้งนะ ทะเลคืนบ่แห้ง คืนทะเล กำลังพอดีเลยเนาะน่าเล่นเนาะ นึกถึงไง นึกถึงลูกหลานมันเล่นกันมันชอบกัน พี่น้องเห็นว่าทะเลกำลังพอเล่นเลย ทะเลบ่แห้งนะทะเลบ่ไหลบ่แห้งเกินไปนะ ลมไม่แรงนะ พี่น้องบอก ไปอ้วนหลายๆพี่น้องก็กินทุเรียนหลาย ไปมาเมืองไทยเรากินทุเรียนหลาย พี่น้องเบิ่ง ต้นตาลจ้าพี่น้อง เขาปลูกในเรื่องแถวงามแท้ อันนั้นร้านบุฟเฟ่ ร้านนั้นซีฟู้ดบุฟเฟ่ซีฟู้ด ทะเลงามงาม ไม่เน็ต สวยงามพี่น้องก็อยากเห็นพี่น้องได้เบิ่งความธรรมชาติเนาะ พัทยาเฮายังมีนักท่องเที่ยวอยู่เด้อ ถึงสิบ่หลายคือการแต่ก่อนกับมีอยู่ จ้า บ่หลายคือแต่ก่อนกับมีอยู่ อันนี้ร้านบุฟเฟ่ต์พี่น้อง ร้านซีฟู้ดแน่
I see menu there. So go check out the menu.
Palm Tree
You going to stop on this side?
Restaurant.
I'll go and check.
Yeah, be careful.
Yeah.
Be careful. พี่ใหญ่สิไปเบิ่งอันร้านอาหาร ร้านอาหารซีฟู้ดพี่น้อง โอมันเต้าเด้ออมจำนะเตร เขาไปดูเมนูอาหาร เราสิไปเบิ่งอันเมนูอาหารวัน เมี่ยนหัวละ500ก็599ต่อคน ของอาหารทะเลเนาะพยายามไปเบิ่งอยู่ ก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง มาได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะนี่ คอนโดก็อยู่ข้างหลัง คอนโดก็อยู่ข้างหลังตึกนี่พี่น้องอยู่ข้างหลังตึกนี่ บ่แม่นตึกสามตึกข้างหลังนี่จ้ะ ก็มาย่างเล่น ถ้าน้องเคยมาหากินกาแฟ น้องเบิ้งต้นตาล เขาปลูกต้นเท่ากันนะเนาะเขาเอาต้นเท่ากันมาปลูก งามพี่น้องงามหลาย อยากให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะว่า จอมเทียนสมุนสะอาดสะอาดนะพี่น้องน่าเที่ยว สวยงามจ้ะบ่ สวยงามนะคะ พี่น้อง ย่างมาฮอดหม้องนี้พี่น้องสัญลักษณ์หม้องนี้ก็ฮอดจอมเทียนจ้ะพี่น้องก็เขียนให้ป้ายไว้พี่น้องเห็นบ่ นี่ ให้พี่น้องได้เห็นเนาะนี่คือจอมเทียน จอมเทียนพัทยาบีชเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดได้งามนะ เคยได้งามเนาะ เฮ็ดได้งามพี่น้องบ่ นี่หม้องนี้ ใกล้ๆเฮียน เป็นมาเบิ่งจอมเทียน จอมเทียนพัทยาบีช หลังกับมานั่งพักผ่อน นี่ก็เฮ็ดรูปอันนี้ไว้ สับปะรูปรูปเป็นหยังเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน สวยงามแต่ก่อนบ่มีนะ สมัยก่อนบ่มีสมัยก่อนจะเป็นแต่ต้นไม้ต้นมะพร้าวธรรมดาตอนนี้มันมีพัฒนาใหม่แล้วเนาะ เฮ็ดใหม่แล้ว ขอบคุณงามๆผู้รู้น่ะก็ตื่นเต้นว่าบ้านเจ้าของก็ตื่นเต้นว่าเห็นภาพแบบนี้เนาะอันสวยงามนะ มันเปลี่ยนแปลงไปหลายนะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันหมองนี้ก็เอิ้นหาดดงตาลเนาะ กันเลยไปนี่หน่อยนึงพี่น้องเลยไปหมองนี้หน่อยนึงนะ เลยตึกสูงๆนี่ไปก็จะเป็นหม่องศาลมิตรชัยบัญชาเนาะ เลยไปหม้องนี้ ถ้าผู้ใดอยากกราบมากราบมาไหว้ก็ขอพรมันก็ได้เนาะพี่น้องเลยศาลเป็นไปเนาะคันถามเพิ่นว่าศาลมิตรชัยบัญชาอยู่บ่ไหนก็หม่อง หาดดงตาลนะพี่น้องนี่หลังตึกนี่ นี่แหละ นี่แหละพี่น้องก็กับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะว่า ตรงนี้หาดจอมเทียนจ้าพี่น้อง นี่คือหาดจอมเทียนเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าสวยงามแบบใดเปลี่ยนแปลงขนาดใดบ้านเฮาเนาะ ความสวยงามก็ยังมีหลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าถ้า ทัวร์ถ้านักท่องเที่ยวมาเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิดกับคนก็หายไปหลายเนาะตรงนี้ก็เริ่มกลับมาหลายแล้วสังเกตเบิ่งจากอันสถานีเอามองอันสนามบินจ้าสนามบินก็หลายหลายได้พี่น้องสนามบินคนหลายหลายตรงนี้นะแต่จังว่าเนาะบ้านเฮามีหม่องท่องเที่ยวหลายบ้านเฮามีหม่องท่องเที่ยวหลายเขากระจายไปทั่วแต่กันว่ามาพัทยาใดก็มาเด้อจ้าพากันมาพัทยามาอุดหนุนพัทยาเฮาก็จะได้ กระจายรายได้เนาะ กระจายรายได้มาทั่วๆกันนะพี่น้องนี่ พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยว ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆว่าความสวยงามเนาะ ความสวยงามของเมืองพัทยาเฮา นั่นล่ะผู้ใด มากะมากระจายรายได้กันทั่วคันว่าบ่มีคนก็บ่แม่นพี่น้องหลายอยู่แต่ว่าหม่องท่องเที่ยวบ้านเฮามันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละหมองท่องเที่ยวมันหลายเขาก็พากันกระจายไปทั่วบ่ว่าแต่ภูเก็ตหรือเชียงใหม่เนาะพี่น้อง นั่นแหละจังใดก็ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องมันนี่พากันมายางอันหาดจอมเทียนเนาะ พากันมายางมาหาดจอมเทียนยางเบิงว่ามีอย่างแน่เนาะมันนี่เนาะก็เลยพาพี่น้องมาเบิง ความสวยงามความเปลี่ยนแปลงของเมืองพัทยาเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีค่ะ